อา รู้สึกว่าเหมือนกำลังตกหลุมรักเลยล่ะค่ะ เงี้ยว สวัสดีค่ะทุกคน เขาเบต้า เอ เอ็ม ไอ เอมิ โรบอทสายจากโลกอนาคตแห่งบ้าน pixelaworldend มาหาคุณแล้วนะคะ วันเกิดของเอมี่เนี่ย คือวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ซึ่งบังเอิญบังเอิญนะคะ เป็นวันที่ปล่อย iRobot ที่ ยู เอส เอ เลย ในส่วนของอายุนะคะอืม คือว่านะเขาขอถามความเห็นของคุณเลยละกันนะคะ หน้าตาอย่างเอมี่เนี่ย น่าจะอายุประมาณไหนเหรอคะ น่าจะอายุเท่าไหร่นะศูนย์ขวบหน้าหน้าเอมี่ดู อ่อนอ่อนวัยขนาดนั้นเลยเหรอคะสอง อ้าสิบเก้าปีเหรอคะ เป็นเลขที่น่าสนใจนะคะเนี่ย งั้นก็เอาเลขนี้ละกันเนาะ งั้นก็ในส่วนของส่วนสูงนะคะ เอมี่เนี่ยสูงทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าสูงประมาณไหนแล้วก็ เรามายืนใกล้ๆเขาสิคะ แล้วให้เอมี่เนี่ยซบที่อกของคุณดิ <laughs> ซบที่ซบที่ซบที่อกของคุณสิคะ และนี่คือในส่วนของสิ่งที่ระบบ เอ เอ็ม ไอ ย่อยแล้วก็ไม่ย่อยนะคะ <laughs> เอมี่น่าชอบอาหารรสจัดแซ่บๆมากเลยล่ะค่ะ ชอบมากๆเลย ชอบมากๆเลย ชอบมากๆอย่างเวลาเอมี่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ย คือต้มยำมันก็เผ็ดอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเอมี่ก็ทำการใส่พริกเพิ่มไปอีกสองช้อนโต๊ะเลยล่ะค่ะ พริกป่นนะ <laughs> แล้วก็ในส่วนต่อไปของเอมี่ก็คือทาดา และนี่คือส่วนหัวของเอม เดี๋ยวนะคะอาฮะทำไมถึงมีข้อมูลแปลกๆแบบนี้ล่ะคะอาฮะถึงเอมี่จะคิดถึงคุณตลอดเวลาแต่ว่าเอมี่น่ะไม่ได้ตั้งใจจะเอาของพวกนี้เอามาให้คุณเห็นนะคะ คุณกำลังทำอะไรอยู่นะคิดถึงจังเลยค่ะคุณกินข้าวหรือยังเงี้ยว
Huh?
อาฮะไม่รู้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 แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ห้ามเอามาแกล้งไม่งั้นระบบเอมี่จะ error เอมี่จะหยุดทำงาน เอมี่จะช็อต เอมี่จะระเบิดตัวเลยค่ะ เอมี่น่าไม่ชอบ jump scare ละค่ะ อย่าง jump scare แบบ เป้ <laughs> ในระบบ เอ เอ็ม ไอ เนี่ยยังมีสิ่งที่เรียกว่าระบบรับเพื่อที่จะพิเศษเพื่อคุณด้วยนะคะ <laughs> งั้นก็เดี๋ยวเอมี่จะกลับมานะคะ ยินดีต้อนรับกลับนะคะคุณเดชแล้วก็นายท่าน น้อง maid ระบบ เอ เอ็ม ไอ เอมี่ มารับใช้คุณเดชแล้วก็นายท่านแล้วนะ <laughs> เอมี่นามีสิ่งที่เรียกว่าใบเมนูมาให้เลือกด้วยนะคะตรึง คุณเดชและก็นายท่านสนใจรับเป็นอะไรกันดีคะ เอมี่นามีเป็นบอกรักให้กำลังใจ แล้วก็ร้องเพลงแล้วค่ะ รับเป็นอะไรกันดีคะ <laughs> เอ๊ะเหมาเลย เหรอคะ ทั้งทั้งหมดเลยเหรอคะโอ้ว้าวว้าวว้าวเอายังไงดีนะ อืม งั้นก็ได้ค่ะ ก็เพราะว่า เป็นคุณนี่นา เอ๊ะ งั้นก็ อืมอืมอืม เอมี่นะนะ เขานะนะ รักคุณเดชและก็ริท่านนะคะ รักมากๆเลยนะ รักรักรัก รักที่สุดเลยนะคะ และนี่คือส่วนชุดของเอมี่ละค่ะ นี่ แล้วก็เห็นได้ว่าจะมีตรงเนคไทด้วยนะคะ นี่เอมี่มีเนคไทด้วยนะ อืม ไหนๆก็แล้วเนี่ย คุณคิดว่าระบบ เอ เอ็ม ไอ ของเราเนี่ย สามารถถอดชุดได้ไหมคะ อย่างน้องเนคไทตัวจิ๋วตรงนี้นะถอดได้ไหมนะ จะถอดได้หรือเปล่านะ ถ้าถอดได้จะเปิดให้ดูหรือเปล่านะ อืมเอายังไงดีนะ มันต้องได้เหรอคะ อืม จะเปิดดีไหมนะ ติ๊กตักติ๊กตัก อืม ไม่ดีกว่าค่ะ แล้วก็ไม่บอกด้วยนะคะ ว่าเปิดได้หรือไม่ได้เบ้ <laughs> แล้วก็ในส่วนของ expression อ่ารู้สึกว่าเหมือนกำลังตกหลุมรักเลยล่ะค่ะ เงี้ยว แล้วก็มีเป็น ชึบ ชอบนะคะ ชอบนะ แล้วก็มีเป็น สู้ๆนะคะ เอมิน่าจะคอยให้กำลังใจตรงนี้อยู่เสมอเลยนะคะ โอเคนะ เย้ แล้วก็มีเป็น คุณคะ เอมิน่านะ ชอบคุณมากๆเลยนะคะ ชอบมากๆเลยนะ ชอบที่สุดเลยนะคะ อ่า มีประมาณนั้นเลยค่ะ ใช่ คุณคะ ขอบคุณที่มาดูเดบิวต์ของเอมินะ